แมนบ่ แม่เสือสอนลูก อย่าลดตัวเองไปคุยกับคนที่ไม่มีค่าพอที่จะคุย พูดไปก็เสียเวลาเปล่า เรื่องเล่ามีอยู่ว่า ป่าที่แสนกว้างใหญ่ของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ป่าแห่งนี้ มีครอบครัวเสือครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่านี้ มีแม่เสือกับลูกเสือ กำลังพากันย่างเล่นอยู่ในป่า จู่ๆก็มาพ้อหมาบ้าตัวหนึ่ง เดินเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นแม่เสือ เห็นว่าหมาย่างมาก็เลยพาลูกย่างไปอีกทางหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าระหว่าง แม่เสือ ลูกเสือ กับหมาบ้าตัวนั้น เพราะแม่เสือฮู้ดีว่าบ่ควรไปเสียเวลา กับหมาป่า หมาบ้าพวกนี้ แต่ว่าลูกเสือก็ถามว่า เป็นหยังล่ะแม่ เป็นหยังแม่คือขี้ขลาดจั่งซี้ ขนาดเจอลิงยังสู้กับมันได้เลย แต่แค่กับหมาตัวเดียวกลับเดินหลีกทางหนีบ่กล้าสู้มันบ่สมกับเป็นเจ้าป่าเลย เมื่อได้ยินดังนั้น แม่เสือก็เลยตอบลูกเสือไปว่า ลูกเอ้ย ลูกฮู้บ่ว่าหมาป่าตัวนั้น มันคือหมาบ้า การที่เฮาสิเอาชนะมันบ่แม่นเรื่องน่าภูมิใจอะไรเลย เผลอๆอาจสิโดนมันกัด เฮายิ่งสิซวยติดเชื้อหมาบ้าไปด้วย จำไว้นะลูก ไม่ใช่ทุกคนนะ ที่จะมีค่าพอให้เราลดตัว เพื่อไปต่อสู้ หรือว่าไปพูดคุยกับเขา มันเหมือนกับการเอาชนะสี่ประเภทที่ไม่มีประโยชน์ แม้จะเอาชนะได้ก็ตาม คนสี่ประเภทที่เฮาบ่ควรไปเอาชนะหรือไปยุ่งเกี่ยว ก็มีดังนี้ หนึ่ง คนที่ชอบคิดว่าตัวเองถูกไปเสียทุกอย่าง คนประเภทนี้พูดด้วยก็เหนื่อยเปล่าบ่มีประโยชน์ เพราะ ไม่ว่าจะคุณจะใช้เหตุผลอะไร มาอธิบายให้เขาฟัง เขาก็บ่ยอมฟัง เขาก็ยังคงเชื่อความคิดของเขาอยู่ดี คนพวกนี้มักเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ควรหลีกเลี่ยง ควรห่างๆไว้เป็นดี สอง คนที่ใช้ความโมโหกลบเกลื่อนเรื่องราวต่างๆ เขามักจะแสดงอาการโมโห ออกมาอาการบ่พอใจออกมาเมื่อสนทนาบ่เป็น บางเที่ยก็แสดงความก้าวร้าว เพื่อเป็นการกลบเกลื่อน สาม คนที่มักโยนความผิดให้คนอื่น เพราะเอาแต่โยนความผิดให้คนอื่น คนแบบนี้บ่กล้าเผชิญหน้า บ่กล้ารับ กับ ผลสิ่งที่ตนเองกระทำ สี่ คนที่ชอบอยู่เหนือคนอื่น ที่ชอบพูดจาให้ตัวเองดูดีไว้ก่อน ชอบคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าคนอื่นเสมอ และจะหาข้อตำหนิคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่เหนือกว่าคนอื่น ดูดีกว่าคนอื่นตลอดเวลา คนแบบนี้จึงบ่ควร พาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวนำ